สวัสดีครับ อยู่กับผมเจ้าบอมนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำหน้าเมนูต่างๆนะครับในเกม FC ยี่สิบหก Career Mode นะครับก็ว่าแต่ละเมนูมันมีหน้าที่ไว้ทำอะไร มีหน้าที่ไว้ดูอะไรบ้างนะครับสำหรับแนะนำเพื่อนๆ มือใหม่หรือว่าที่อยากจะเล่นเกมนี้ ก็จาก EP แล้วครับผมได้แนะนำไปแล้วนะครับถึง Squad นะครับ Central Notification ว่ามันทำอะไรบ้างนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันที่ Transfer หรือตลาดซื้อขายนักเตะเลย ก่อนที่ไปลุยกันนะครับทุกคนก็ผมฝากกดไลค์หรือว่าใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ผมฝากกด Subscribe ให้หน่อยนะครับหรือว่าถ้าใครที่ยังไม่เข้าใจอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับมาอัพอยู่ในหน้าแรกครับหรือหน้า Transfer ตลาดซื้อขายนักเตะนั่นเองนะครับทุกคนผมอยากแนะนำเมนูนี้ก่อนนับนั่นก็คือ Scout นับ Scout คืออะไร Scout คือคนที่จะคอยไปสอดส่องหานักเตะ ข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น stat นะครับความเร็วความแข็งแกร่งสภาพร่างกายต่างๆนะครับนั่นคือ stat ทั้งหมดที่จะไปหามาให้นะครับแล้วก็มีเรื่องของค่าเหนื่อยนะครับหรือว่าค่าตัวว่าประมาณเท่าไหร่เราจะสามารถซื้อได้ยังไงครับแต่ว่า scout ไม่สามารถที่จะหาข้อมูลมาได้เลยในช่วงเวลาสั้นๆนะครับขึ้นอยู่กับจำนวนดาว แล้วก็ความสามารถของ scout คนนั้นๆด้วยนะครับอ่าเช่น นับเราอยากได้ scout ที่ไวนะครับเราไปที่ตรงนี้เลยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มี scout จ้างมานะครับก็คือเข้าไปที่ Hire Scout นะครับเราก็มาสอดส่องครับว่ามี scout คนไหนที่จะเก่งบ้าง scout เก่งไม่เก่งดูยังไงครับทุกคนดูที่ค่า experience แล้วก็ค่า judgment ตรงนี้ครับค่า experience คือค่าอะไรคือค่าความเร็วนะครับเวลาเราให้ไปหานักเตะต่างๆมานับจะรายงานผลหรือว่า report ข้อมูลของนักเตะคนนั้นได้ไวหรือช้าขึ้นอยู่กับตรงนี้นะทุกคนยิ่งดาวเยอะก็จะยิ่งไวนะครับ judgment คือรายละเอียดหรือว่าคุณภาพนะครับยิ่งดาวเยอะก็เหมือนกันครับก็จะทำให้คุณภาพในการ scout นั้นแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับอ่าเมื่อเรารู้คุณสมบัติของ scout แล้วนะครับว่ามีหน้าที่ไว้ทำอะไรนะครับเราก็ดูตรงนี้ถ้าเราอยากให้ scout ไปหานักเตะแบบไหนให้ตรงใจเราหรือว่าสิ่งที่เราต้องการไปที่ instruction นะครับหรือว่าสิ่งที่เราอยากให้ scout ไปค้นหา ก็ดูตรงนี้เลย add new ไปก็ได้นะครับหรือว่าข้อมูลที่อยากจะให้ไปค้นหานะครับตรงนี้เช่นผมทำใหม่เลยแล้วกันนะครับ department เราอยากให้ scout ไปหานักเตะตำแหน่งอะไรมาให้เรานะครับก็ดูตรงนี้เลยนะครับ จี เค ผู้รักษาประตู def รับหรือว่าเกมรับต่างๆนะครับถ้าเราใส่เป็นตรงนี้ไปนะครับก็จะหาเกมรับทั้งหมดมาให้เราเลย แต่เราเลือกเฉพาะเจาะจงได้ เช่น อยากให้หา อาร์ บี นับ ซี บี แอล บี ต่างๆนะก็ลองเลือกดูตรงนี้ได้นะครับกองกลางกลางรับนับกลางรุกมิดฟิลด์อะไรประมาณนี้นะครับตัวรุกก็พวกกองหน้าปีกซ้ายปีกขวานะครับอ่ะในส่วนของหน้านี้นะครับก็มีนับอายุนะครับเราอยากให้ scout ไปหานักเตะอายุประมาณเท่าไหร่ เช่นตรงนี้ครับต่ำสุดก็คืออ่ะสิบเก้านับหรือว่าไม่เกินเท่าไหร่ครับไม่เกิน สามสิบ สี่สิบ นับ สามสิบ ยี่สิบห้า แล้วแต่เราแล้วตรงนี้คือ contract นะครับหรือว่าสัญญาว่านักเตะอยากให้มีสัญญาเหลืออยู่อีกกี่ปีในสโมสรนั้นๆนะครับเช่นเอานักเตะที่เหลือสัญญาไม่เกิน สาม ปีแล้วก็ใส่ตรงนี้ไปนะครับแล้วแต่เราเลยว่าอยากได้สัญญาเท่าไหร่ครับยิ่งสัญญาน้อยก็จะยิ่งค่าตัวถูกอะไรประมาณนี้นะครับส่วน key role key role คืออะไร key role คือบทบาทหรือว่าความเข้าใจเกม หรือเข้าใจแผนของโค้ชนะครับเช่น wing play นะครับนักเตะคนนั้นก็จะเข้าใจและรับรู้ได้ดีเกี่ยวกับแผน wing play อะไรประมาณนี้นะครับก็ possession counter attack หรือว่าเราจะเลือกได้เลยก็ตามใจเรานะครับ overall condition นะครับหรือว่าบทบาทที่เราอยากให้นักเตะคนนั้นจะได้รับนะครับเช่น backup นะครับเราอยากหานักเตะที่มาเป็นตัว backup rotation หมุนเวียน หรือว่าตัวสำรองต่างๆนะไม่ได้เป็นตัวจริงขนาดนั้นนะครับ scout ก็จะหามาให้เราหรือว่าเป็นนักเตะระดับ world class นักเตะระดับ world class prospect อะไรประมาณนี้นะครับ first team prospect หรือว่านักเตะที่แบบพร้อมลงเล่นเป็นตัวจริง นะครับเราเลือกอันไหน scout ก็จะหานักเตะคุณภาพแบบนั้นมาให้เรานะครับส่วน play style play style ก็เช่น อยากให้มี play style หรือว่าพลังแฝงนั่นเองนะครับประมาณนี้อยากให้มีพลังแฝงจบสกอร์เกมรุกนะครับ passing defending นะ ball control physical ร่างกาย หรือว่า goalkeeping นั่นเองนะครับเราอยากให้นักเตะคนนั้นมี play style ในด้านไหนนะครับเราก็เลือกไปได้เลยนะครับเช่นเราหากองหน้าใช่ไหมเราก็อยากให้มี play style เกี่ยวกับ finishing การจบสกอร์อะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าเราหากองกลางเราอยากให้มี play style เกี่ยวกับการส่งบอลหรือว่าตัวรับนะครับเราอยากให้มี play style ในด้านของเกมรับเราก็เลือกไปได้เลยนะครับ scout ก็จะหามาให้เราตามที่เราใส่ไว้อะไรประมาณนี้นะครับทุกคนก็ไปลองดูกันนะครับมาดูในส่วนของหากเราจะยกเลิกสัญญา scout ล่ะหากเราจะเป็น scout เป็น ห้า ดาวทุกคนเลยอะไรประมาณนี้เพื่อคุณภาพในการค้นหาของนักเตะนะครับเราไม่อยากใช้ สี่ ดาวแล้วนะครับเราจะยกเลิกสัญญา scout คนนั้นยังไงนะครับก็มาที่ scout ที่เราต้องการนะครับเราก็กดสามเหลี่ยมไปนะครับเราก็กด fire scout ไปหนึ่งครั้งเราก็จะเสียค่ายกเลิกสัญญานิดๆหน่อยๆนะครับเรากดตกลงไปนะครับ scout คนนั้นก็จะออกจากทีมเราไปเรียบร้อยแล้วประมาณนี้นะครับทุกคน Scout Report นะครับก็คือ report นักเตะที่ให้ scout ไปหามาเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับเราตั้งค่าไว้แบบไหนก็จะหามาให้เราแบบนั้นนะก็จะมีข้อมูลต่างๆนะครับก็จะมีเปอร์เซ็นต์บอกว่าตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จะรู้ค่าอะไรบ้างนะครับก็มีรู้คร่าวๆว่า pace นับหรือความเร็ว หกสิบสาม ไม่เกิน เจ็ดสิบสาม อะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็ยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ยังไม่รู้ค่าทั้งหมดแต่ถ้าเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะรู้ค่าทั้งหมดเลยนะครับรวมถึงค่าตัวแล้วก็ค่าเหนื่อยของนักเตะด้วยนะครับประมาณนี้นะครับทุกคนหากใครแบบเฮ้ยไม่อยากให้ scout คนนี้เราก็กด X ยกเลิกไปได้เลยนะครับเช่นผมไม่อยาก scout อ่ะเบโต้ผมก็กด X ไปเบโต้ก็จะหายไปจากการ scout นะครับซึ่งยิ่งมากเท่าไหร่นะครับมันก็ทำให้ report นะครับสำเร็จช้าเท่านั้นนะครับเราก็สมควรที่จะแบบคัดๆหน่อยนะครับหลังจากที่ scout คัดมาแล้วเช่นแบบเฮ้ยลาอุลกิมิเนสอายุเยอะไปนะครับแล้วก็ scout ออกไปได้เลยแต่การตั้งค่าตรงนี้นะครับอยู่ที่การตั้งค่า scout ที่เราให้ไปหามาด้วยว่าเราตั้งค่าอายุไว้เท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าแบบเฮ้ยโอเคคนนี้อยากเก็บไว้แล้วเก็บไว้นะครับเดี๋ยวพอมันถึงเวลามันก็จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เองเราจะรู้ข้อมูลนะครับแต่ถ้าเราอยากช่วย scout หน่อยนะครับไม่ทำงานหนักเกินไปแล้วก็นานเกินไปแล้วก็คนไหนที่เรารู้สึกพอสแกนแล้วไม่โอเคเราก็กด X เพื่อยกเลิกการ scout ไปได้เลยนะครับประมาณนี้นะทุกคนมาดูส่วนของหน้า Search Player ครับหรือว่าการค้นหานักเตะครับเรามีชื่อคนไหนเราอยากค้นหาคนไหนเราสามารถค้นหาไปได้เลยนะครับหรือว่าจะค้นหาแค่ position นะครับตำแหน่งผู้รักษาประตูตัวรับกองกลางตัวรุกอันนี้ก็หาได้ตรงนี้ก็เป็น nation หรือว่าประเทศของนักเตะนั้นๆนะครับที่เราอยากจะค้นหา transfer status นะครับก็ค้นหาได้เลย transfer list นักเตะที่ลงทะเบียนซื้อขายไว้นะครับ for loan หรือว่านักเตะที่แบบทีมต่างๆนะปล่อยยืมอะไรประมาณนี้ส่วน release clause ก็คือนักเตะที่มีค่าฉีกสัญญาประมาณนี้ครับส่วน free agent นะครับหรือว่านักเตะฟรีนั่นเองเราสามารถที่จะเข้าไปเจรจาแล้วก็ดึงตัวมาร่วมทีมได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องเสียค่าตัวใดๆทั้งสิ้นครับเสียแค่ค่าเหนื่อยอย่างเดียวอะไรประมาณนี้นะครับส่วนอายุก็เหมือนกันครับเราสามารถตั้งอายุได้เลยว่าเราอยากค้นหานักเตะอายุประมาณเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ นะครับตรงนี้ก็เป็นลีกนะครับที่อยากค้นหานักเตะเฉพาะลีกไหนทีมอะไรของลีกนั้นๆนะครับแล้วก็ country นะครับหรือว่าประเทศที่ลีกนั้นๆอยู่นะครับเราก็สามารถค้นหาได้หมดเลยหน้านี้นะครับมาดูต่อในส่วนของ Transfer Hub นะครับ Transfer Hub มีอะไรบ้างหนึ่งคือ shortlist นะครับหรือว่านักเตะที่เราให้ความสนใจไว้นะครับเราก็กดไปที่นักเตะคนนั้นได้เลยแล้วก็กด shortlist มาก็จะอยู่บนหน้านี้หมดเลยนะครับทุกคนส่วน Send Offer นะครับหรือว่านักเตะที่เรายื่นข้อเสนอไปนะครับว่ามีใครบ้างในตลาดนี้นะครับแล้วก็ receive offer นะครับก็คือนักเตะที่ตอบรับข้อเสนอเราแล้วนะครับว่ามีใครบ้างเหลือการเจรจาค่าตัวต่างๆนะครับแล้วก็ transfer list หรือว่านักเตะที่เราขึ้นบัญชีขายนั่นเองนะครับตรงนี้เราอยาก shortlist นักเตะทำไงได้บ้างนะครับหนึ่งนะครับก็คือ Scout Report นะครับหากเราสนใจผมจะยกตัวอย่างสักหนึ่งคนนะครับเช่นผมสนใจอีธานเอวานารีนะผมก็กดไปที่ตรงนี้ได้เลยครับกด X เป็นหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็กด shortlist ไปนะครับหากเรากด shortlist แล้วก็จะอยู่ในหน้านั้นไงครับทุกคนนะครับเนี่ยเราลองไปดูได้นะครับอ่ะเห็นไหมอีธานเอวานารีก็มาในหน้า shortlist เรียบร้อยแล้วนะครับประมาณนี้นะครับในหน้า Transfer Hub นะแล้วก็ Transfer History ครับหรือว่าประวัติการซื้อขายนักเตะในตลาดที่ผ่านๆมาก็คือทั้งหมดเลยนะทุกทีมนะไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายนะครับก็จะอยู่ในหน้านี้หมดเลยนะครับเราก็มาดูได้ว่าเอ้ยใครซื้อขายอะไรกันบ้างนะครับในตลาดโลกอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนต่อไปครับ Academy หรือว่าทีมเยาวชนนั่นเองครับทีมเยาวชนก็มีนับเมนูนี้ Youth Tournament นะครับหรือว่าทัวร์นาเมนต์ของทีมเยาวชนนะครับปกติแล้วนะครับถ้าเป็นทีมชุดใหญ่นะครับก็จะเป็นฟุตบอล สิบเอ็ด คนแข่งกันครับแต่ถ้าเป็นทัวร์นาเมนต์ของทีมเยาวชนนะครับก็จะเป็นแค่บอลห้าคนนะครับเราสามารถเอานักเตะไปลองเล่นได้เลยนะครับสำหรับทีมเยาวชนของเรานะนักเตะที่แบบอายุยังไม่ถึงยังไม่ดันขึ้นชุดใหญ่อะไรประมาณนี้ก็ไปลองเช็คฟอร์มอะไรกันได้นะครับหากมีทัวร์นาเมนต์จัดขึ้นมาแล้วเราก็สามารถกดเข้าไปเล่นได้เลยนะครับเป็นทัวร์นาเมนต์สั้นๆนับสามเกมสี่เกมก็จบแล้วนะครับตรงนี้ครับ Youth Squad หรือว่านักเตะเยาวชนทั้งหมดในทีมที่เรามีนะครับนักเตะก็จะแบ่งกันเป็นสองชุดนะครับทีมชุดใหญ่กับทีมชุดเยาวชนนะครับนักเตะที่จะสามารถดันขึ้นทีมชุดใหญ่ได้ก็คือนักเตะที่อายุมากกว่า สิบหก ปีนะครับส่วนนักเตะที่อายุน้อยกว่า สิบหก ปีก็ยังไม่สามารถจะดันขึ้นไปได้นะครับหากเราจะดันขึ้นไปสักคนหนึ่งนะครับจะดันขึ้นไปยังไงก็เลือกนักเตะคนที่เราอยากจะดันขึ้นไปเช่นคนนี้นะครับอ่าอายุถึงแล้ว สิบเจ็ด ปีนะครับผมก็กดไปหนึ่งครั้งตรงนี้ครับแล้วก็กดไปที่ Promote to Senior Team นักเตะคนนี้จะสามารถขึ้นไปทีมชุดใหญ่ได้แล้วนะครับแต่นักเตะที่แบบอายุ สิบสี่ ปี สิบห้า ปีหรือว่าต่ำกว่า สิบหก ปีก็จะไม่สามารถดันขึ้นชุดใหญ่ได้นะครับเราก็มาพัฒนานักเตะตรงนี้ได้เลยนะครับมาดูในส่วนของ Youth Scout วันนี้ก็เหมือนกันเป็น scout ของทีมเยาวชนอันนี้เราก็สามารถแบบค้นหานักเตะทั่วโลกได้เลยแต่ว่าจะเป็นนักเตะเยาวชนเท่านั้นนะครับหาแบบขุดเด็กดีๆมานะครับเก่งไม่เก่งก็มาดูกันอีกทีหนึ่งในตอนที่นักเตะเรามาแล้วหรือว่าดันขึ้นชุดใหญ่ไปแล้วนะครับแต่เราก็ดูคร่าวๆได้นะครับเช่นอ่ะตรงนี้นะครับก็จะมีนักเตะ report มานะครับ scout ก็ report นักเตะมาให้เรานะครับก็ดูอายุดู potential นะครับผมแนะนำให้นะครับว่านักเตะที่จะเก่งเบื้องต้นมีอะไรบ้างนั่นก็คือ potential ครับเราดูนี้นะครับ potential นะครับหาก เก้าสิบ ขึ้นไปก็ถือว่าดีนะครับแต่ว่าจะไม่ได้แบบการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องดูที่ช่วงอายุเช่นอายุ สิบสี่ ปีแล้วแบบอ่า potential เก้าสิบ แล้วมีเวลาให้น้องพัฒนาอีก สองถึงสาม ปีนะครับก็จะมีโอกาสที่จะขึ้นหรือว่าลงก็ได้นะครับอะไรประมาณนี้หากนักเตะที่แบบอายุสิบเจ็ด ปีแล้วแบบ potential ตรงนี้นะครับหกสิบสองถึงเก้าสิบ บวกบวกก็ตีเป็นดีไว้ก่อนนะครับแล้วเราก็ไปดูอีกทีหนึ่งนะครับส่วนรายละเอียดจะดูยังไงให้เก่งไม่เก่งนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำอีกทีหนึ่งนะประมาณนี้ก็คร่าวๆครับเราจะเอานักเตะเข้าทีมชุดเยาวชนก็พิจารณาจาก potential แล้วก็ช่วงอายุแล้วก็ play style ตรงนี้นะครับยิ่งมี play style เยอะเท่าไหร่ก็จะยิ่งดีนะครับนับเช่นคนนี้นะครับมีหนึ่ง play style แน่นอนนะครับซึ่งถ้าเรากดเข้าไปแล้วมี play style อะไรบ้าง play style นั้นก็จะอยู่กับนักเตะไปตลอดไม่สามารถเพิ่มได้เพราะฉะนั้นอยากให้มี play style ดีๆแล้วก็เลือกที่ตรงนี้ได้เลยเทคนิคในการดูดีไม่ดีผมจะบอกอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาบอกอีกทีหนึ่งนะครับทุกคน ส่วน Hire Scout ก็เหมือนกันครับเราสามารถเพิ่ม scout ได้ถึงสามคนนะครับเพื่อช่วยกันค้นหานักเตะครับโดยการกดตรงนี้เข้าไปนะครับแล้วเราก็ไปเลือกได้เลยนะครับประมาณนี้เก่งไม่เก่งดูที่ดาวนะครับ scout เก่งไม่เก่งดูที่ดาวเหมือนกันนะครับ Experience นั่นก็คือความไวนะครับในการค้นหาเตะมาให้เราไวหรือช้าขึ้นอยู่กับดาวตรงนี้นะครับส่วน Judgment นะครับก็คือคุณภาพนั่นเองอยากได้นักเตะที่มีความเก่ง หรือว่าแม่นยำในการค้นหานะครับก็ยิ่งดาวเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดีอะไรประมาณนี้นะครับส่วน Youth Development Plan ก็คือการพัฒนานักเตะตั้งแต่ชุดเยาวชนเลยเราสามารถแบบใครที่แบบอายุยังไม่ถึง สิบหก นะครับยังไม่พร้อมที่จะดันขึ้นชุดใหญ่แล้วก็มาพัฒนานักเตะตรงนี้ได้นะครับว่าเราอยากให้นักเตะคนนี้โตไปแล้วแบบเก่งตำแหน่งอะไรนะครับหรือว่าอยากให้มีแบบ stat อะไรเพิ่มมากขึ้นก็มาพัฒนาตรงนี้ได้ก่อนนะครับเพื่อที่จะรอดันขึ้นชุดใหญ่นั่นเองนะครับต่อไปก็มาดูในส่วนของหน้า Office นะครับทุกคนก็ main หลักๆเลยที่ผมอยากจะแนะนำก็สิ่งแรกเลยทุกคนที่สำคัญจะเข้ามาดูนะครับตั้งแต่ครั้งแรกที่เข้าเกมหรือว่าเข้ามาในหน้านี้เลยนะครับก็คือ Objective นะครับหรือว่าความต้องการของบอร์ดสโมสรนับว่าต้องการให้เราทำอะไรบ้างนะครับเช่นในกรณีนี้ก็คือนะครับเป้าหมายระยะสั้นนับคือสิ่งที่บอร์ดบริหารต้องการให้เราทำนะครับก็คือนับจบกลางตารางนะครับแล้วก็เข้ารอบนับ semi-final ของถ้วย เอฟ เอ ครับนะครับส่วนเป้าหมายระยะยาวของสโมสรนับที่คาดหวังกับเรานับก็คือการจบแต่ตารางคะแนนและได้ไปยูโรปาลีกนั่นเองนะครับนี่ก็คือสิ่งที่บอร์ดบริหารคาดหวัง นับถ้าเราไม่ทำตาม quest ตรงนี้หรือว่า objective ตรงนี้นับทุกคนก็มีผลต่อเก้าอี้ผู้จัดการทีมของเราแบบมากๆเลยนะครับทุกคนก็แนะนำอยากทุกคนแบบโฟกัสในหน้านี้นะครับต่อมาครับก็คือตารางคะแนนนับตารางการแข่งขัน มาดูว่าเราแข่งไปกี่นัดแล้วนะครับมีตารางคะแนนอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะครับก็หน้านี้คือหน้าตารางคะแนนที่เพิ่มมาก็คือเราสามารถแบบกดดูตารางคะแนนของลีกอื่นได้ตรงนี้เลยนะทุกคนโดยการกดสามเหลี่ยมหนึ่งครั้งแล้วกด อาร์ หนึ่ง ครับเพื่อไปดูลีกอื่นนะครับเช่นผมจะดูเซเรียอาอิตาลีนะครับตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็จะมีตารางคะแนนขึ้นมานะครับสามารถแบบเลื่อนหาลีกอื่นทีมอื่นได้ที่ตรงนี้เลยนะครับต่อมาก็เป็นในส่วนของตารางการแข่งขันนะโปรแกรมต่างๆในแต่ละเดือนว่าเราเจอใครบ้างนะครับนับต่อมาก็คือ Budget Overview หรือว่า ค่าใช้จ่ายต่างๆครับก็ตรงนี้ก็จะมีบอกว่าเราสามารถแบบใช้จ่ายการซื้อขายนักเตะได้เท่าไหร่แล้วก็มีจำนวนบอกว่าค่าเหนื่อยของเตะเท่าไหร่นะครับต่อมาก็คือหน้า My Career นะครับเราสามารถแบบกดดูได้นะครับก็คือประวัติการคุมทีมของเรานะครับว่าคุมทีมอะไรบ้างนะครับตอนนี้แข่งไปกี่นัดแล้วก็ชนะกี่นัดมีผลงานยังไงมีรางวัลส่วนตัวอะไรก็ได้นั่น My Career ได้เลยนะครับส่วนตรงนี้ครับสิ่งที่เพิ่มเข้ามาในภาคนี้ก็คือ Manager Market มีการซื้อขายหรือว่าโยกย้ายตำแหน่งเก้าอี้ผู้จัดการทีมกันได้นะผมถึงบอกว่าควรโฟกัสไปที่อ่า objective ตรงนี้ให้มากๆนะครับมันมีส่วนสำคัญต่อการคุมทีมของเราครับต่อมาก็หน้า Player Stat นะครับหรือว่าหน้าการดู stat ต่างๆของนักเตะในแต่ละฤดูกาลนะครับตรงนี้ก็มีหมดครับทั้ง top score หรือว่าดาวซัลโว assist นะครับ clean sheet ใบเหลืองใบแดง over rating นะครับว่าใครทำเรตติ้งได้ดีที่สุดในแต่ละฤดูกาลนะครับตรงนี้สิ่งที่เพิ่มเข้ามาอีกอย่างหนึ่งครับก็คือเราสามารถดูของลีกอื่นได้แล้วนะครับหลังจากที่ภาคยี่สิบห้าเราไม่สามารถที่จะดูดาวซัลโว assist อะไรต่างๆของลีกอื่นได้ตอนนี้เราสามารถแบบดูได้แล้วว่าเช่นแบบเฮ้ยเราสนใจดาวซัลโวลีกเซเรียอาใครก็ไม่รู้จากภาคยี่สิบห้าใช่ไหมแต่ภาคนี้เราสามารถดูได้แล้วว่าเฮ้ยใครจบเป็นดาวซัลโวเราสามารถแบบสนใจนักเตะคนนั้นแล้วก็shortlist เพื่อจะดึงเข้าทีมเราได้อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าภาคยี่สิบห้าไม่สามารถที่จะดูได้นะครับนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาในภาคนี้นะครับทุกคนและมาในหัวข้อสุดท้ายในหน้าเมนูนะครับก็คือ Customise ครับหรือการตั้งค่าอะไรต่างๆครับสิ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับก็คือหนึ่งครับ Edit Manager หรือเราสามารถที่จะแบบแต่งตัวหรือว่าใส่เสื้อเปลี่ยนเสื้อผ้ารองเท้านับของผู้จัดการทีม หรือว่าตัวละครที่เราเล่นได้นะครับในหน้านี้เราสามารถแบบเลือกได้หมดเลยนะครับส่วนต่อมา Edit Player ครับ Edit Player ก็คือเราก็สามารถที่ปรับเปลี่ยนการแต่งตัวหรือว่าชุดรองเท้าสตั๊ดถุงมืออะไรต่างๆของนักเตะได้ในหน้านี้นะครับเราก็สามารถแบบที่จะปรับได้ว่าอยากให้นักเตะใส่เสื้อแขนสั้นแขนยาวเสื้อทับในเสื้อฟิตเสื้อไม่ฟิตรองเท้าแบบไหนหุ้มข้อรุ่นไหนนะครับหรือว่าแบบถุงเท้าแบบข้อสั้นข้อยาวก็แบบสามารถมาตั้งค่าปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยในหน้า Edit Player นะครับส่วนหน้า Setting ก็คือการ Setting พื้นฐานนะครับหรือว่า Setting ต่างๆในหน้านี้ก็สามารถแบบกดเข้ามา Setting กันได้นะครับแต่บางส่วนก็คือที่มันขึ้นเทาๆแบบนี้ก็คือไม่สามารถที่จะ Setting ได้ในเกมนะครับอันนี้คือการ Setting ก่อนเข้าเกมนะครับที่ผมทำคลิปแนะนำมาใครอยากแบบดูการตั้งค่า Setting อย่างละเอียดก็ลองย้อนกลับไปดูได้นะครับแล้วก็หัวข้อสุดท้ายครับก็คือ save นะครับก็คือเราสามารถแบบกดเข้ามาดู save ทับหรือว่าอะไรทุกอย่างตรงนี้ได้ครับแต่ผมแนะนำนะทุกคนพยายามอย่า save ทับนะครับหากเราที่เป็นคนที่เล่นหลาย save นะครับมันก็จะทับกันทำให้แบบ save เก่าหรือว่า save ของ career ทีมอื่นเราก็จะหายไปนะผมแนะนำการ save ก็คือแค่กดออกครั้งหนึ่งครับอ่ากดออกมาครั้งหนึ่งแล้วก็กด auto save ตรงนี้แล้วก็ออกจากเกมได้เลยหากเราเล่นจบแล้วอะไรประมาณนี้นะครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนส่วนคลิปรายละเอียดต่างๆ แล้วก็เทคนิคเทคนิคต่างๆนะครับที่จะละเอียดมากกว่านี้ผมจะทำออกมาเรื่อยๆครับก็หากชื่นชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ใครยังไม่กด subscribe ผมฝากกด subscribe ด้วยนะครับใครที่สงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์หรือ inbox เข้ามาคุยกันได้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ see you bobo.